วันนี้ผมมีเคล็ดลับในการทดสอบกีตาร์ด้วยตัวเองนะครับ ห้า เคล็ดลับนะครับ สมมุติเราไปที่ร้านเดินเข้าไปในร้านนะครับ เราเลือกรุ่นที่อยู่ในใจเนาะ หลังจากที่เราเลือกกีตาร์ได้แล้วเนี่ย เราจะทำการทดสอบอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือเราต้องดูร่องรอยความเรียบร้อยของของสีของสายนะครับ ต่อไปอย่างที่สองนะครับ เราควรจะทดทดลองอะไรนะครับ ก็คือเราต้องตั้งสายก่อนเนาะว่าสายมัน หกสายเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า มันตรงกับโน้ตไหม พอสายมันตรงกับโน้ตแล้วคราวนี้เราก็ลองเล่นสายเปิดดู อาจจะอาจจะดีดแต่ละสายดูก็ได้นะครับ เช็คความดังค่อยบางตัวเนี่ย เสียงสายหนึ่งกับสายหกเนี่ย สายหนึ่งดีมากเลย แต่ว่าสายหกเบสไม่ออกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เราลองความรู้สึกที่เราจับจับคอกีตาร์เป็นไง หรือว่าตอนที่เราเนี่ยครับกีตาร์แนบกับลำตัวเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองดูว่าเสียงเป็นยังไง ลองสายเปิดนะครับ ลองดีดคอร์ดนะครับ อย่างคอร์ด G G เนาะ คอร์ด G นะครับ คอร์ด G คอร์ด G คอร์ด E คอร์ด A คอร์ด C ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับคนนะครับกีตาร์อย่างเงี้ยพอเล่นสายเปิดแล้วเป็นคนที่แบบเฮ้ยมั่นใจเสียงดังใช้ใช้กล้ามเนื้อเสียงจากอกในการเสียงจากหน้าอกในการร้องหรือว่าเสียงจาก head voice นะครับดูว่าถ้าเปรียบเทียบกับคนแล้วอ่ะกีตาร์ตัวนี้มันมันเฮ้ยเสียงมั่นใจกระชับชัดเจนเสียงมันเปิดเสียงมัน rich หรือว่าเสียงมันปิดมัน close มัน tight เสียงมันดูความดูความดูความฟังเสียงของมันนะครับว่ามันมี resonance มันก้องกังวานแค่ไหนมันก้องกังวานกระชับแค่ไหนนะครับเสียงเท่ากันไหมเสียงมันเท่ากันไหมเบสหรือว่า treble ย่านแหลมย่านเบสเนี่ยมันมัน balance กันไหมนะครับเนาะอันนี้คือสายเปิดอันนี้คือเล่นสายเปิดครับต่อไปลูกบิดครับลองลองบิดดูลองบิดลูกบิดดูดูว่า ลองบิดลูกบิดดูว่าดูว่าความยากง่ายในการในการบิดนะครับว่ามัน ว่ามันบิดยากง่ายแค่ไหนแล้วเวลาเราจะตั้งสายเงี้ยมัน มันยากไหมเพราะว่าอันนี้เราเราต้องการตั้งสาย การตั้งสายเนี่ยมันมันยากหรือง่ายนะครับเพราะว่าเราต้องเราต้องใช้มันทุกวันแล้วก็ถ้าเล่นเพลงนึงต้องมาปรับทีนึงแสดงว่าลูกบิดคุณไม่ดีแล้วอันนี้ก็ส่วนสำคัญนะครับที่หลายคนมองข้ามนะครับลูกบิด มันต้องดีครับพอดีปุ๊บเราก็จะปรับง่ายแล้วก็พอเล่นไปสายมันก็จะไม่ผ่อนไม่อะไรอันนี้ครับอันนี้แบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับเป็นลูกบิดแบบ Open Gear นะครับ มันก็จะ เนี่ยครับเห็นเฟืองชัดเจน อันของอันนี้เป็นของ Schaller นะครับนี่ลูกบิดเนาะ ต่อไปก็ ลอง ตั้งสายกีตาร์ครับ ตั้งสาย standard ครับ E A D G B E นะครับ E สายหกเป็น E สายห้าเป็น A สายสี่เป็น D สายสามเป็น G สายสองเป็น B สายหนึ่งเป็น E นะครับ อันนี้ก็คือลองตั้งสาย standard ดู ดูนะครับว่ากีตาร์เรา ตัวที่เราหยิบมามันตั้งสาย ง่ายหรือเปล่า ขณะที่เราตั้งสายนะครับก็ ขณะ ตอนเราดีดอย่างเงี้ย แล้วเราบิดเสียงมันมันชัดเจนไหมแล้วก็ ปรับ เวลาเราบิดลูกบิดอ่ะมันมันบิดยากง่ายไหมบิดไปฟังไปนะครับ บางบางตัวเอ๊ะฟังแบบ ฟังไม่ค่อยออกไม่ค่อยถนัดอันนี้ก็ไม่แนะนำ ต่อมาอันนี้สำคัญเลยนะครับลอง drop สาย อันนี้คือ ถ้าอยากรู้ว่ากีตาร์เราดีไหมนะครับให้ drop ลงมาเป็น หนึ่งโทนครับจากเมื่อกี้เราเมื่อกี้เราตั้งสายเป็น E ใช่ไหมครับ E A D G B E นะครับคราวนี้เราลองลอง drop มาเป็น drop D ครับ drop มาเป็น D ลดลงมา ลดลงมา step หนึ่งนะครับ จาก E เราก็ลดมาเป็น D นะครับเสียงก็จะต่ำ D G D G C F A แล้วก็ D นะครับ เสียงเสียงก็จะต่ำลงมานะครับ ถ้าลูกบิดดีนะครับการปรับการ drop คีย์ลงมาอย่างจาก E มา D เนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหามันก็จะตั้งได้ง่ายเนาะ บางตัวนะครับ อาจจะเป็นที่ตัวกีตาร์ที่มัน drop D ไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นที่ตัวกีตาร์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นที่สายเบอร์สายนะครับ จะใช้สายเบอร์ใหญ่ medium gauge หรือว่า light gauge การที่ใช้สายมันก็มีผลหรือว่าหลักๆเลยครับ น่าจะเป็นที่ตัวลูกบิดคุณภาพของลูกบิด ถ้าลูกบิดดีนะครับ การปรับสาย ลด drop drop คีย์ลงมามันก็จะไม่มีปัญหานะครับทำให้เราเนี่ยปรับคีย์ drop ลงมาเป็นเป็น D เราก็เล่นได้ เสียงมันก็ อันนี้เรา drop ลงมาเสียงต่ำลง สายมันก็ยังเซตตัวมันก็ยังเล่นได้นะครับ อันนี้ข้อดีของลูกบิดดีๆเนาะลูกบิด ลูกบิดดีแล้วก็สายดี มันก็จะไม่มีปัญหาในการ drop เสียง เคล็ดลับต่อไปก็คือเล่นแต่ละสายแต่ละช่องเลยนะครับ เราไล่ลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ละสายแต่ละช่องแต่ละโน้ตเลยนะครับ เพื่อดูว่าแต่ละสายเนี่ยมีสายไหนที่มันตี fret ไหม แล้วก็มี wolf note ไหมนะครับ แล้วก็ความดังค่อยของแต่ละแต่ละช่องเนี่ยมันมันมันเท่ากันไหมนะครับ มีช่องไหนที่มันตี fret หรือว่าเสียง buzzing ไหม หรือว่า ถ้าอยากจะลอง harmonic ดูก็ได้นะครับ ว่ามันว่ามันเอ๊ะออกง่ายหรือออกยากไอ้ fret ที่ควรจะออกง่ายก็ควรจะออกนะครับ อย่าง fret สิบสองเงี้ยหรือว่า fret เจ็ด fret เก้าอะไรเงี้ยที่มันควรจะออกง่ายมันก็มันก็จะออกนะครับ ลองอันเนี้ยลองดูเลย แต่ปัญหาเนี้ยก็แก้ไม่ยากนะครับ ที่ร้านเขาอาจจะ set up ได้ง่ายง่ายนะครับ เวลามันตี fret เนี่ยนิดนึงเขาก็อาจจะปรับปรับไม่ยากนะครับ ตรง fret นะครับ อันนี้ลองดู แต่ถ้าเป็นเรื่องดังเบาค่อยนะครับ อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ละโน้ตใน fret แต่ละช่องกันแล้วเนาะ ต่อไปเราลองเทียบเสียงนะครับ เทียบเสียงว่า เอเสียงเสียงต่ำเสียงสูงในกีตาร์เนี่ย treble หรือว่าเบสเนี่ยมันมันมัน balance กันไหมกีตาร์บางตัวแบบเฮ้ยเสียงแหลมมาเยอะแต่เบสไม่เบสไม่ได้ยินเลย อันนี้เราเราต้องลองลองฟังดู บางตัวเสียงแหลมกับเสียงเบสบางทีมันมันไม่ balance กันนะครับ เสียงเบสหรือว่าเสียงแหลมมันไม่ balance กันนะครับ เราก็อันนี้เราก็ต้องลองหาดูรวมทั้งดูเสียง ดูเสียงในโทน middle ด้วยว่ามันโอเคไหม เทียบเสียงนะครับ เสียงโทน เสียงโทน แล้วก็เสียง top end low end แล้วก็ดูว่ามัน เสียงฝั่งไหนมันเยอะกว่า มันกีตาร์ดีๆครับ มันจะ balance เขาจะ balance มาให้เลย หรือว่าบางตัว โอ้โห เสียงใสมากเลย เสียงมันกีตาร์ใส แต่ว่ามันไม่มีเนื้อเสียง มันไม่มีเสียงโน้ตเลย มันก็ ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เวลาเล่น เสียงมัน เอ๊ะ มัน มันไปด้วยกันไหม มันแปลกแยก มันกระโดดไหม หรือว่ามัน เออ เมื่อมันไปด้วยกันได้ อย่างเนี่ยครับ โน้ตเดียวกัน เสียงแหลม เสียงเบสใช่ไหมครับ เสียงแหลม โน้ตเดียวกันนะครับ เสียงแหลม เสียงเบสนะครับ โน้ต D เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นโน้ตเดียวกันเลย เมื่อ D หนึ่ง octave หนึ่ง harmonic กับ D สายเปิดนะครับ หัวข้อที่แล้วคือการเทียบเสียงครับ หัวข้อต่อไปก็คือทดลองเล่นนะครับ อันเนี้ยเราก็ต้องทดลองเล่นเลย เล่นสายเปิดตั้งแต่แรก ดีด ใช้ pick ดีด หรือว่าใช้มือเก่านะครับ ลอง strum ดูลอง ลองดีดนะครับ แต่ละตำแหน่งที่เราดีด แต่ละตำแหน่งที่เราดีดครับ เสียงก็เวลาเรา strum ก็ลอง เราพอเราอย่างเงี้ยอันนี้คือเรา strum นะครับ มือที่เราอยู่บริเวณนี้มันก็มีผลต่อเสียงที่ออกมานะครับ ต่อไปลองเกาดูก็ได้ครับ ลองเล่นดู ลองฟัง ลองฟัง Dynamic Range ลองฟังเสียงดู Dynamic Range Dynamic Range นะครับ ลองดูโทนว่ามันเป็นยังไง อันนี้เราเล่นดูนะครับ เจ็ดแล้วเนาะ ต่อไป แปด เราก็อาจจะให้ เราอาจจะให้เพื่อนเราเล่นดูคนอื่นเล่นนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเล่นเองกับดูคนอื่นเล่นน่ะ มัน มัน มันแตกต่างกันนะครับ ลองให้เพื่อนเล่นดู แล้วก็ถามเพื่อนว่ารู้สึกยังไง แล้วเราก็ดู เราดูและเราฟังว่า ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ลองดูคนอื่นเล่นก็ได้ หรือว่าให้พนักงานที่ร้านลองเล่นให้เราดู เราก็จะ จะได้ลองมอง แล้วก็ลองฟังเสียงดูนะครับ ว่าเป็นยังไงจากในฐานะที่เราเปลี่ยนจากคนเล่นมาเป็นคนฟังว่ามันเฮ้ยกีตาร์ตัวนี้มันเสียงดีหรือเปล่า เราไปยืนหน้ากีตาร์นะครับ สุดท้ายข้อเก้านะครับ ก็คืออ่าน คอมเมนต์อ่านรีวิวนะครับ ถ้าเป็นกีตาร์แบรนด์อย่างแบรนด์ดังๆนะครับ เราก็ไปสามารถไปอ่านได้เนาะว่ากีตาร์รุ่นนี้มันมันดียังไง มัน มันมีอะไรดี มีอะไรไม่ดี จากคนที่ซื้อหรือว่าลองใช้มาแล้ว ฝากไว้นะครับ เคล็ดลับง่ายๆในการทดลองกีตาร์นะครับ ในการเลือกซื้อกีตาร์ ยังไงก็ฝาก ฝากกีตาร์ custom make ของผมด้วยนะครับ สนใจอยากให้ช่วยต่อกีตาร์แบบไหนก็ปรึกษาได้นะครับ หรือว่า สอบถามหรือว่าคุยเล่นก็ข้างล่างคลิปเลยครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ